สวัสดีครับ วันนี้รายการฮัทถนัดกินนะครับ จะพามาชิมชาบูครับ ร้าน ชาบูบู๊ตึ๊งนะครับ อยู่แถวซอยสามัคคีนี่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันนะครับ แต่ฮัทต้องบอกก่อนนะ นี่คือที่ฮัทถอดหน้ากากมาตอนนี้เกี่ยวกับว่า ฮัทมาถึงคือมาตอนเขาเปิดร้านเลยไม่มีคนเนี่ยคือถ้าเกิดมีคนเราก็ไม่ควรจะถอดหน้ากากแบบนี้เนาะมันดูไม่เหมาะสม แต่นี่พอดีเห็นร้านเขาเพิ่งเปิดแล้วไม่มีคนก็เป็นฮัทประเดิมร้านแรกอะนะเจ้าแรก ก็เลย ถอดหน้ากากมาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ หน้าร้านชาบูบู๊ตึ๊ง ใช้สิทธิ์คนละครึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เราชนะก็ใช้ได้ นะฮะ ตรงบรรยากาศนะครับ ก็มี ของกินเล่นนะครับ มีผลไม้มีน้ำนะครับ แล้วก็ มีไอศครีมนะครับ ส่วนถ้าใครชอบซอสของร้านนี้ก็ ซื้อกลับไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปที่โต๊ะกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาอาหารก่อนนะครับ มันจะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ 249 กับ 199 นะครับ คือถ้าเป็น 249 เนี่ย มันจะมีเพิ่มเนื้อ เป็นเนื้อวัวนะครับ เนื้อวัวต่างประเทศ อันนี้ไม่รวมน้ำนะ ถ้ารวมน้ำเนี่ย ถ้าเป็นน้ำ refill ก็ 39 บาท ส่วนหม้อน้ำซุปเนาะ มีให้เลือกอยู่ 3 อย่าง แต่ของฮัทเนี่ยไม่ได้กินเป็นหม้อชาบู จะกินเป็นตัวแบบนี้ครับ นี่นะครับ เป็นกระทะอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่า เนี่ยนะครับ กระทะ มันฮัทว่าฮัทชอบอย่างนี้นะ คือไปกินที่อื่นมันไม่มีอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมอาหารกันดีกว่าครับ โอเคครับ เรามานั่งที่โต๊ะแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเราทวนอีกทีนะ ร้านเนี่ยอยู่ตรงซอยสามัคคีนะครับผม เราขับรถเข้ามาหน้าปากซอยแล้วก็เห็นแล้วแหละ นะแล้วร้านเนี่ยใช้โครงการนะครับ เราชนะกับคนละครึ่งก็ใช้ได้ แต่ดูอาหารนะก็โอเค แต่นี่พอดีเซเจเขาก็เริ่มตักไปบ้างแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นชุด ดูนี่เห็นไหมฮะ ร้านนี้เขาถือโอเคนะ ผมชอบ เพราะว่าเนื้อดูสิฮะ เห็นไหมดูขนาดมือเนี่ย ชิ้นใหญ่นะเขาหั่นชิ้นใหญ่ ถือโอเคเลย นี่แล้วก็มีหมูนุ่มมีอะไร แล้วกระทะเป็นกระทะแบบนี้ด้วย คือข้างนอกเนี่ย มันเป็นน้ำซุป แล้วตรงกลางก็ทอด มันก็เก๋ดี ก็เลยมาลองดู แต่นี้เดี๋ยวมาลองชิมของกินเล่นก่อนดีกว่านี่ ไก่ ทอดของเขานะ เขาก็ทอดโอเคนะ รสชาติใช้ได้ แต่ ชุดนี้ฮัทกิน199นะ พอดีมาเจ๊เจกเขาไม่ทานเนื้อเงี้ย คือถ้าใครทานเนื้อฮัทก็แนะนำให้เอา499แล้วกัน เพราะมันเป็นเนื้อนอกนะ ถ้าใครหมูก็199แต่ที่499มันก็มีนะหมูนอกเป็นพวกหมูคุโรบุตะเนี่ย อันนี้เป็นลูกชิ้นน่าจะลูกชิ้นกุ้งมังกรมั้งหรือยังไงไม่รู้ อันนี้ก็ น่าจะลูกชิ้นทั่วไปตามตลาดตาม พื้นฐานทั่วไปอะนะ เห็นไหมครับว่ากระทะดูดิ มันย่างมาชัดไหม สีสวยนะ แล้วมันหอมแต่เนี่ย เวลาทอดเนี่ย เขาใช้เนยนะใช้เนย โอเคนะเขาว่าโอเค ใช้ได้เลย คือมันหอมเนยด้วย แล้วฮัทชอบอย่างนะ คือข้างเป็นน้ำซุปอะนะคือเขาบอกเรื่องความสะอาดเรื่องอะไรเงี้ยการเราคีบของดิบมาแล้วเดี๋ยวจะมาเข้าปากมาอะไรใช่ไหม ฮัทก็ใช้ตะเกียบเนี่ยลวกน้ำร้อนน้ำซุปนี่อีกทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคีบเป็นของสุกนะ เนี่ย อยากให้ดูเห็นไหมน้ำมันหยดติ๋งๆเลย แต่ทอดมาหอมดีนะมันเป็นหอมเนย เรามาจิ้มน้ำจิ้ม แต่ที่นี่เขามีน้ำจิ้มหลายอย่างนะแต่ว่าฮัทชอบ กินน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ คือน้ำจิ้มอื่นก็อร่อยนะแต่ว่าไม่รู้สิสุดท้ายชอบกินซีฟู้ดมากกว่า อร่อยอ่ะ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่รู้นะฮัทกินแล้วก็ ใส่กระเทียมหน่อย รสชาติโอเคเลย เดี๋ยวเรามาชิมน้ำซุป นี่สั่งเป็นน้ำซุปดำนะ น้ำซุปเขาก็หอมนะใช้ได้เลย นี่ฮะตักตรงที่ไม่ได้ต้มอะไรนะช่องเปล่าๆคืออยากจะชิมว่าน้ำซุปเขาเป็นยังไง ถือว่าน้ำซุปเจ้านี้เขาโอเคนะเพราะว่า ฮัทเคยไปกินชาบูบางที่อย่างเงี้ย พอ ชิมน้ำซุปเขาใช่ไหม แต่ว่า มันค่อนข้างแบบจืดเนี่ยคือเหมือน มันใส่เอาน้ำเปล่าใส่สียังไงก็ไม่รู้อะนะเคยไปเจอของบางที่อย่างเงี้ย แต่นี่ถือว่าโอเค คือน้ำซุปเขามีรสชาติ แต่ฮะก็บอกมีอ่านข่าวนะไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงเขาบอกว่าไอ้แอปเราชนะอะไรเนี่ย คุณจะซื้อของอะไรคุณก็ต้องดูให้ดีนะจุดมุ่งหมายเขาทำมาเนี่ย เพื่อให้ ใช้ของอุปโภคบริโภคนะครับ การจะซื้ออะไรหรือเกิดผิดพลาดคุณซื้อนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอาจจะมีโทษหรือโดนโทษปรับมานะครับยังไงก็ต้องระวัง คือไม่ใช่บอกว่าบางร้านบอกเอ้ยมีใช่แต่ถ้าเกิดว่าเขา เหมือน ว่าไงตอนลงทะเบียนมันเป็นเงื่อนไขถึงเวลาขายจริงมันอีกอย่างเนี่ย ดังนั้นพวกคุณก็ต้องดูศึกษากันให้ดีนะครับ ดังนั้นของฮัทก็เน้นเป็นใช้แอปเนี่ยใช้เรื่องอาหารอย่างเดียวเลย นะ ช่วงนี้อาจจะเริ่มทำคลิปบ่อยขึ้น เพราะว่าฮัทดูแล้วสถานการณ์เรื่องโควิดก็ น่าจะโอเคอะนะในความเข้าใจตัวเองอะนะผิดถูกไม่รู้ครับว่ามันก็น่าจะโอเคอะนะ คือก็ต้องออกมาบ้าง ก็คือไม่ออกเลยเดี๋ยว ไม่ไหวอ่ะ คือการอยู่บ้านมันก็ดีฮะก็ชอบนะอยู่บ้านเนี่ย แต่เราก็ต้องออกมาข้างนอกบ้างอะไรบ้าง ออกมาช่วยใช้จ่ายเนี่ย เพราะถ้าอยู่บ้านมันก็แทบไม่ใช้เลยเนี่ย ใช้อย่างมากก็ไปห้าง ไปซื้อข้าวซื้ออะไรแล้วก็กลับ ใช่ไหมแต่งั้นพวกร้านค้าเขาก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นถ้าทุกคนมีโอกาสนะก็ออกมาใช้จ่ายกันบ้าง ถือว่าช่วยเหลือร้านค้ากันนะครับ อย่างที่ฮัทมีถามพนักงานในร้านเนี่ยก็บอกว่า พอมีแอปพวกนี้มาเนี่ยมันกลายว่าลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเนี่ย มันเป็นการดึงดูดเนี่ย คือถ้าเราไม่ออกมาช่วยเนี่ย เศรษฐกิจมันอาจจะไปไม่รอดนะแต่นี่ฮัทก็พูดแบบตามความเข้าใจต้องบอกก่อนนะฮัทก็ไม่ได้ฉลาดอะไรมากมาย คือสิ่งที่เราช่วยได้ตอนเนี้ย ก็คือออกมาช่วยกันใช้จ่าย ให้พวกพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาอยู่ได้ คือถ้าเกิดบอกว่าใช้เงี้ยเราไปซื้อของในห้างเดี๋ยวห้างก็อยู่ได้ใช่ไหม แต่พวกร้านค้าไม่มีใครไปใช้เขาก็อยู่ไม่ได้นะ ถ้าว่าจริงๆเราต้องควรออกมาช่วยพวกร้านค้าเยอะๆนะ คือนี่สิ่งที่ ประชาชนทั่วไปที่จะทำได้นะ แต่ว่าคุณมี ความสามารถอย่างอื่นก็โอเคก็จัดไป ถือว่าวันนี้โชคดี มาแล้วไม่มีคนก็เลยออกมาเดินคุยอะไรได้เงี้ย คือถ้าเกิดไม่มีฮัทก็เกรงใจ แต่ก็ถามร้านเขานะเขาบอกว่าปกติ มันจะต้องช่วงบ่ายๆไปเลยบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยโหคนเยอะมาก แต่ถ้าช่วง11 โมงอะไรเงี้ย คนยังเงียบอยู่ พูดถึงมากินอย่างเงี้ยฮัทก็รู้สึกว่ามันคุ้มนะ มีทั้งปิ้งแล้วก็น้ำซุปอย่างเงี้ย คือถ้ากินแบบเป็นไอ้กระทะเหลืองๆที่เราเคยกินกันปกตินะที่ข้างบนมันเป็นฐานเนี่ย ข้างๆเนี่ย น้ำซุปมันตักยากไงคือจริงๆแล้วเขาทำไว้เพื่อให้มี ก็เรียกอะไรมีไอมาครอบคลุมในกระทะไม่ให้มันติด กระทะมากเนี่ยนะอาจจะอธิบายไม่ค่อยถูกแต่จริงๆคือจุดมุ่งหมายอ่ะไอกระทะแบบนั้นอ่ะ คือเขามีน้ำหล่อเลี้ยงข้างๆไว้เพื่อไม่ให้กระทะไหม้ มันไม่ได้เป็นน้ำซุปอะไรนะ แต่คือบ้านเรามาอาจจะพัฒนาใส่น้ำซุปลงไปได้ให้คนแบบอยากกินน้ำซุปตับเนี่ย แต่อย่างเงี้ย เนี่ยมันตักได้เนี่ย เห็นไหม มันตักได้ เพราะมันลึกมันมีความลึกพอสมควรเนี่ย ก็เลยชอบนะ นะฮะ อ๋ออันนี้ไม่เห็นพอดี มันเริ่มพองแล้วพนักงานเขาก็มาเติมให้ ก็ถือว่าพนักงานเขาบริการดีครับ อะไรเอ่ย อ๋อไม่เป็นไรขอบคุณครับไม่เป็นไร
เดี๋ยวช่วย
เมื่อกี้พนักงานก็ตื่นเต้นครับพอเห็นมีกล้องปุ๊บมือสั่นน้ำซุปหกมาเลย <laughs> เนี่ย โอเคอ่ะกินอย่างเงี้ยนะ
ครับขอบคุณครับ
โอเค ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราทวนค่าอาหารก่อนนะครับ ชุดนี้ที่ฮัทกินเนี่ย199บวกน้ำนะครับ39 บาทนะครับ โอเค ฮัทก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็มาช่วยสนับสนุนร้านค้ากันนะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นกำลังใจให้แก่ร้านค้าทุกร้านนะครับ ก็ขอจบรายการเท่านี้ครับสวัสดีครับ